สวัสดีค่ะ มาเรียนรู้คณิตศาสตร์กับครูตู่กันเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูจะพามาเรียนรู้เรื่องแผนภูมิรูปวงกลม มาเริ่มเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ก็เป็นการนำเสนอข้อมูลรูปแบบหนึ่งที่แสดงในลักษณะของพื้นที่แต่ละส่วนของรูปวงกลม โดยแบ่งจากจุดศูนย์กลางนะคะ โดยจะมีรูปแบบเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็แบ่งส่วนแบบนี้นะคะ ซึ่งข้อมูลอาจจะมีเป็นจำนวนมาให้หรือเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยทุกๆข้อมูลจะรวมกันแล้วได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากนั้นนะคะ ก็จะมีการเพิ่มรูปภาพให้น่าสนใจ โดยการคำนวณที่เกี่ยวข้องกับแผนภูมิรูปวงกลมก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันนะคะ แบบที่หนึ่งก็คือเป็นการคำนวณหามุมที่จุดศูนย์กลางนะคะ เราจะต้องรู้ว่ามุมภายในของรูปวงกลมรวมกันได้ สามร้อยหกสิบ องศา อยากรู้ว่าข้อมูลที่เราต้องการจะหาเป็นกี่องศานะคะ ก็ใช้สูตรการคำนวณโดยนำจำนวนข้อมูลที่เราสนใจส่วนจำนวนข้อมูลทั้งหมดคูณกับ สามร้อยหกสิบ ก็จะได้ขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของข้อมูลนั้นออกมานะคะ การคำนวณรูปแบบที่สองก็คือการคำนวณหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะของข้อมูลนั้นในแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ ก็จะรวมทุกๆข้อมูลแล้วจะได้ร้อยละหนึ่งร้อยนะคะ ดังนั้นการจะคำนวณหาร้อยละของข้อมูลก็เอาจำนวนข้อมูลที่เราสนใจนะคะ ส่วนด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดแล้วก็คูณหนึ่งร้อยก็จะได้ค่าเปอร์เซ็นต์ของข้อมูลที่เราสนใจนะคะ ต่อไปคือ การคำนวณที่ต้องการหาว่าจำนวนข้อมูลที่สนใจจะเป็นเท่าไหร่ โดยในโจทย์จะมีร้อยละของข้อมูลและข้อมูลทั้งหมดมาให้นะคะ เราก็หาได้จากการเอาจำนวนข้อมูลที่สนใจนั้นนะคะ เอาร้อยละของเขาคูณกับจำนวนข้อมูลทั้งหมด ก่อนที่เราจะไปคำนวณนะคะ ก็ทบทวนร้อยละ ร้อยละก็คือการเทียบ ส่วนที่เราสนใจส่วนด้วยหนึ่งร้อยนะคะ อย่างเช่นครูสนใจร้อยละสิบห้าก็คือมี สิบห้า ในทั้งหมด หนึ่งร้อย หรือเขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นเศษส่วนก็คือ สิบห้า ส่วนร้อยนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มีโจทย์ที่กำหนดแผนภูมิรูปวงกลมมาให้นะคะ ถ้าเราสนใจปริมาณน้ำส้มนะคะ ในแผนภูมินี้ก็จะมีอยู่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีข้อมูลที่กำหนดให้มานะคะ ว่ามีทั้งหมด สองร้อย ลิตรต้องการหาจำนวนข้อมูลที่สนใจว่ามีน้ำส้มกี่ลิตร เราก็เอาร้อยละของน้ำส้มหรือเปอร์เซ็นต์ของน้ำส้มนั้นก็คือ สี่สิบ ส่วนร้อยคูณกับจำนวนทั้งหมดที่เขากำหนดมาให้ก็คือ สองร้อย ได้ แปดสิบ ลิตรแบบนี้นะคะ ต่อไปมาทำแบบฝึกหัดที่ สี่จุดสาม งองูกันนะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าข้อมูลจำนวนประชากรสัญชาติไทยในปีที่สำรวจปีหนึ่งเป็นดังนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนข้อมูลประชากรสัญชาติไทยนะคะ แบ่งตามอายุ ก็จะมีอายุต่างๆมาให้เรานะคะ เริ่มตั้งแต่น้อยกว่าหนึ่งปี หนึ่งถึงสิบ ปี สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ แล้วก็วัยผู้สูงอายุที่เป็น หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไปนะคะ โจทย์บอกว่าจากข้อมูลข้างต้นจงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ประชากรส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีอายุเท่าใด และประชากรกลุ่มอายุเท่าใดมีจำนวนน้อยที่สุดนะคะ ข้อนี้ก็จะสองคำถาม ส่วนใหญ่ของประเทศไทยมีอายุเท่าไหร่เราก็ดูจากอะไรคะ อ่า เปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดหรือร้อยละที่เยอะที่สุดอยู่ที่อะไรคะ อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ ปีนะคะ ก็จะมีอยู่ สามสิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และกลุ่มอายุเท่าใดมีจำนวนน้อยที่สุด ตัวไหนมีเปอร์เซ็นต์น้อยที่สุดคะ อ่า อายุน้อยกว่า หนึ่ง ปีนะคะ เราก็เขียนตอบตามข้อมูลได้เลย ต่อไปข้อที่สองนะคะ ถ้าจำนวนประชากรในปีที่สำรวจนี้เท่ากับ หกสิบห้า ล้านคน แล้วจำนวนประชากรในช่วงอายุของนักเรียนมีกี่คน อันนี้ก็ใช้วิธีการคำนวณแบบที่สามมาใช้นะคะ เราก็ดูว่าที่เขาสนใจคือช่วงอายุของนักเรียนนะคะ เราอยู่มหนึ่งก็จะอยู่ประมาณ สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ตรงนี้นะคะ เราก็เอาเปอร์เซ็นต์ของเขาคูณกับจำนวนทั้งหมด ก็จะได้ค่าของจำนวนประชากรจริงๆออกมานะคะ ก็เอา สิบสี่จุดห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณกับ หกสิบห้า ล้านนะคะ ก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ อ่า เก้าล้านสี่แสนสองหมื่นห้าพันคนนะคะ ต่อไปข้อที่สาม ประชากรวัยทำงานนะคะ เขากำหนดให้เป็นช่วงอายุ ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ คิดเป็นเศษส่วนเท่าใดของประชากรทั้งหมดนะคะ ยี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ ก็จะมีสองกลุ่มด้วยกันนะคะ ก็คือกลุ่ม ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ แล้วก็ สี่สิบเอ็ดถึงหกสิบ เราก็เอาเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ มาบวกกัน แล้วก็ส่วนทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดในนี้ก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็จะได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบแปดจุดห้า บวก สามสิบเอ็ดจุดห้า ได้ หกสิบ เก่งมากค่ะ ก็จะเป็น หกสิบ ส่วนร้อย แล้วก็สามารถตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้เป็น สามต่อห้า นะคะ ด้วยการเอาอะไรหารคะ อ่า ยี่สิบ หารทั้งเศษและส่วนนั่นเอง เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อมูลการใช้ชีวิตของประชากรในประเทศหนึ่งเป็นดังนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลประชากรมาให้เราเป็นแผนภูมิรูปวงกลมนะคะ โดยใช้รูปภาพประกอบเพื่อให้น่าสนใจนะคะ ก็แบ่งการใช้ชีวิตว่าการใช้ชีวิตของเรานั้นนะคะ มีการเดินทาง หนึ่งจุดสาม ปี ดูแลเด็ก หนึ่งจุดห้า ปี เดินซื้อของ สองจุดห้า ปี ดูแลสุขภาพ สองจุดห้า ปี แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆนะคะ ต่อไปข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าจากข้อมูลข้างต้นจงตอบคำถามต่อไปนี้ ข้อหนึ่งนักเรียนคิดว่าอายุเฉลี่ยของประชากรในประเทศข้างต้นเป็นเท่าใดนะคะ เราจะหาได้ยังไงคะ อ่า เก่งมากค่ะ ก็คือเอาจำนวนเวลาของแต่ละกิจกรรมมารวมกันทั้งหมด รวมกันได้เท่าไหร่คะ เจ็ดสิบแปดจุดหนึ่ง ปี เก่งมากค่ะ ต่อไปข้อที่สอง ประชากรคนหนึ่งใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับกิจกรรมใดมากที่สุดคะ เราก็ไปดูซิว่าจำนวนปีของกิจกรรมใดที่เยอะที่สุดคืออะไรคะ อ่า การนอนหลับเก่งมากค่ะ ใช้ไปถึง ยี่สิบแปดจุดสาม ปี เพราะช่วงเวลานอนหลับ ช่วงเวลากลางคืนของเราก็จะเป็นช่วงเวลาที่ยาวนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ นักเรียนคิดว่าจะวางแผนการใช้ชีวิตของนักเรียนอย่างไรในช่วง เก้า ปีที่เหลือ สำหรับข้อนี้เราตอบได้อย่างหลากหลายนะคะ ตอบแบบไหนก็ถือว่าถูก เพราะว่าแล้วแต่ความคิดเห็นของเรานะคะ ตัวอย่างการตอบอย่างเช่น ใช้ในการศึกษานะคะ บางคนอาจจะเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น ปริญญาโท ปริญญาเอกต่างๆนะคะ ทำกิจกรรมที่ชอบ ท่องเที่ยวเป็นต้นนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ฝากการอ่านและการคำนวณเกี่ยวกับแผนภูมิรูปวงกลมไว้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ